ไปนะคะ
เขาสงสัยว่าซื้อไอ้2ขวดนี้ไปอ่ะมันเหมือนทำที่ร้านสาขาพัทยาสาขาสยามนู่นนี่นั่นเหมือนเลยเหรอ
มันไม่เหมือนพี่
อ่ะ
มันจะอร่อยกว่า
เธอพูดแบบนี้คนดูที่ร้านเขาไม่ไปที่ร้านดิ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จบกันเราจะพูดกับคนดูเลย
รีโร่จะไปไหน
จะพาไปอาฟเตอร์ยำเขาบอกว่าอาฟเตอร์ยำเนี่ยแต่เวลาเขาออกอะไรเนี่ยมักจะเป็นกระแสเสมอด้วยยำที่มีคุณภาพของเขานะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเจนไปกินอาฟเตอร์ยำ
พัทยาเลยเหรอเฮ้ยไปพัทยาทุกคนไปเที่ยว
ไปพัทยา ไปอาฟเตอร์ยำ
อยากให้ใส่ถุงมือหรือไม่ใส่ถุงมือตอนนั้นอะ
ได้หมดครับ
เอาจริงเด้อ
อันนี้ไม่รู้ว่าใครคิดจริง
คิดจริงแล้วเด้อ iPhone 13เด้อโอนเลยเด้อ
ไอโฟน
มันจะเยี่ยไปไหมอะเทปเนี้ย
อาฟเตอร์ยำมาอยู่หน้าบ้านว่ะเหมือนไม่เซ็ตเลย
อุ้ย ทำไมมันช่างบังเอิญอะไรขนาดนี้
ก็เชื่อไหม
ตกใจจริง
ไม่ตกใจจริงกำลังแอลตากล้องอยู่กำลังดู iPhone อยู่เหมือน
จะให้ iPhone เลยเหรอ
iPhone สีฟ้า iPhone 13
โอ้ แฮวเลยเหรอ
เขาแต่เขาก็โอเคแล้วเหมือนไม่ได้เตรียมเนาะ
เหมือนไม่ได้เตรียมอันนี้ไม่ได้เตรียมกันเหรอ
เหมือนไม่ได้เตรียมอันนี้ตกไฟไหมเหมือนไม่ได้เตรียมตกไฟไหม
อุ้ย
วันนี้เราจะมาทำอะไรต้องบอกว่าตะกี้ผมบอกอาฟเตอร์ยำมีอะไรใหม่ๆพอมีอะไรใหม่ๆปุ๊บเนี่ยเราต้องนึกถึงเลย
แล้ว
แต่มันมีอะไรใหม่อ่ะ
เรามีน้ำยำน้ำปลาร้าจำหน่ายในประเทศไทยอันเนี้ยกล้องซูมกล้องเนี้ย
อันนี้นะ ไอ้นี่เหรอ เนี่ยนะ
นะทำไมกูดักแปลกๆไม่ใช่ เกลียดการ tie-in ซ้อน tie-in มากเลยอ่ะเกลียดกันอันนี้คืออะไรนี่คืออะไร
อ๋อเหรอ อ๋อนี่น้ำจิ้มบาร์บีคิวพีที่แหลกมาทำน้ำยำไม่ได้ไม่เกี่ยวกันคนละอันกัน
อันนี้น้ำจิ้ม
เกลียดมากเนียนมากเลยนะ
เหมือนกันเท่าที
มาวางแบบว่าไปไม่ถูกเลยจะบอกว่านี่วันนี้อาฟเตอร์ยำมีน้ำยำปรุงรส
นี่อันนี้มาอันนี้คือ
น้ำยำปรุงรสอันนี้จะ
อันนี้เป็นยำเองได้เลยเหรอ
ยำเองได้เลยพี่พีทอันนี้เป็นน้ำยำก็คือ base ของเขาคือมีความหวานมีความเค็ม
อ่ะหวานเค็ม
แต่รสชาติอาฟเตอร์ยำแล้วน้องเจนขาในกล้องต้องเรียกน้องเจนนะอันนี้คือน้ำปลาร้าเหมือนกัน
อ่ะ สูตรเดียวกับทางร้านเลยปะ
สุดพี่สุดเดียวกับทางร้านเลยจะบอกว่าที่อันนี้ที่ร้านใช้อย.เรียบร้อยเสร็จสรรพนะ
ที่ร้านใช้ใช่ไหม มีเรียบร้อยนะ
อันนี้มาตรฐานมากกว่าอย.เนี่ยมีฮาลาลมุสลิมทานได้
โอ้ยอันนี้ก็มีฮาลาล
โอ้ยลด
นี่ฮาลาลก็มี
อุ้ยตายแล้วมีเหมือนกันเลยจน
โอ้ อะเจ
มีฮาลาลแล้วก็มีตัว SACCP ส่งอเมริกามี BRC ส่งอังกฤษได้ครบ
โอ้ยอันนี้ก็ส่งได้
ส่งได้เหมือนกัน
โอ้
งั้นเอาอันนั้นขึ้นมาวางแล้วก็ทำบาร์บีคิวไปก่อนนะ
โทษ ล้อเล่นก็มา
อันนี้เป็นสูตรเดียวกับทางร้านเลยเอานี้เอาออกก่อนด้านหลังจะบอกว่ามีสูตรไว้อธิบาย
นี่ให้ดูอย่างนี้เห็นข้างหลังปะ
จะบอกด้านหลังมีวิธีการอัตราส่วนและไฮไลท์มันมีอันนี้อีกหนึ่งอันหลายคนถามว่าอัตราส่วนเท่าไหร่เรามีทัพพีให้
อ่ะ อ๋อ
แต่ทัพพีอันนี้ขายนะ
ไม่ได้แจก
ไม่ได้แจก
ก็คือทัพพีเนี่ยที่ After Yum ใช้เนี่ยแหละเวลาตวงเนาะ
ใช่ ใช่แต่จะบอกว่าไม่ได้เราผลิตเองนะ
อืม
เราไปซื้อยี่ห้ออื่นแล้วมาแปะแกะสลิกเกอร์เขาออกแล้วก็มาแปะ
อ๋อเดี๋ยวดูให้
ใช่ไปหาเอาเองยี่ห้อไหน
แม่ทัพพีอ่ะคือมันต่างอะไรจากแบรนด์อื่นเหรอคะ
ไม่ได้ต่างอะไรเลย
มันอ
มัน
ร่อยที่ไอ้นี่
ขยี้ไปไม่ถูกเลย
ปั๊บ
After Yum เนี่ยมันทำเองได้ที่บ้านเขาทำเองได้ที่บ้านคือด้วยความที่ตอนนี้มันอยู่ในช่วงที่การเดินทางมาหายากอันนี้คือหัวใจของแต่งแล้วก็ดุดดิวเนี่ยจะไปอยู่ในครัวของทุกคน
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ทีเนี้ยมันก็จะเป็นว่า After Yum ใครทำก็อร่อยสามารถปรุงเองได้เลยอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้ผ้ากันเปื้อนวันนี้ให้ทำเองวันนี้จะไม่ช่วยอันนี้
เอามา เฮ้ย
มีปักให้ด้วยนะไม่ได้เตรียม
เฮ้ย
ไม่ได้เตรียมเลยโอ้โห
ไม่ได้เตรียมไม่ได้
โอ้โห
แม่เพิ่งเก็บเมื่อกี้เลยใช่ปะคะ
เตรียม ไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียม
โอ้โหเขาสงสัยว่าซื้อไอ้2 ขวดนี้ไปอ่ะมันเหมือนทำที่ร้านสาขาพัทยาสาขา After Yum นู่นนี่นั่นเหมือนเลยเหรอ
มันไม่เหมือนพี่
อ่ะอ๋อ
มันจะอร่อยกว่า
เธอพูดแบบนี้คนดูที่ร้านเขาไม่ไปที่ร้านดิ
ไปที่ร้านไปรับอรรถรสใช่แล้วก็ไปรับของสดคุณภาพมันขึ้นตรงจากทะเล
อ่า อ๋อ
แต่ทีนี้เนี่ยมันนอกเหนือจากของที่เรามีเนี่ยพี่สามารถเอาอะไรมาใส่ก็ได้
อ่ะสองตัวเนี้ยมันคือสูตรของทางร้านแล้ว
เราจะ เรา ใช่มันจะมีอัตราส่วนว่าอันเนี้ย2 ทัพพี
สองทัพพี
อันนี้ประมาณค่อนทัพพี
คอนทัพพี
มะนาวประมาณ 3-4 ลูกหรือทัพพีครึ่งแต่ถ้าชอบเปรี้ยวก็ใส่ไปได้อีกวันนี้พี่พีชอยากทานอะไรเดี๋ยวจะทำชิมให้ชิมก่อน
จะดีมาก เอาเป็นรสของ After Yum แท้ๆก่อนไม่ต้องปรับอะไรแต่ขอเผ็ดหน่อย
ไม่ต้องปรับ ขอเผ็ดหน่อยอยากกินยำอะไรคะ
ยำปลาเจ็ดครับ
ไม่นะไม่ประจำนะไม่ประจำนะ
อันนี้
มาเริ่มดีกว่า
มาสูตรเอาตัวอย่างอันนี้เห็นใช่ไหมคะตากล้องเป็นสูตร original พี่พีทก็คือน้ำยำเนี่ย 2 ช้อน2 ทัพพี
ทำยังไงบ้าง 2 ช้อน สองทัพพีของ After Yum นะ
ตัว 1
ไป
2 2แล้วนะ
ค่ะ
พี่พีทชอบเผ็ดใช่ไหมใส่พริกก่อนเลย
ใช่ ชอบเผ็ดชอบเผ็ด
ปกติที่ร้านจะใช้ประมาณ1 ช้อนแต่พี่พีทให้2 ช้อนเลย
เฮ้ยแต่กลิ่นมาอยู่นะไม่ได้กลิ่นน้ำยำกลิ่นตัวกลิ่นตัวล้อเล่น
กินอะไร ฉันว่าฉันฉีดน้ำหอมแล้วนะ2 ช้อน
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
2 ช้อนพริกแนะนำเป็นจินดาแดง
ฮะ พริกจินดาแดง
กับพริกขี้หนูสวนแล้วแต่อันนี้ใส่ไปให้เพื่อความสวยงามนะ
ใส่เข้าไป
ใส่เข้าไปมันก็จะเป็นอย่างนี้แนะนำนิดนึงนะปลาร้า
อ่า
After Yum ต้องเขย่าเพราะว่าเป็นปลาร้าแยกชั้นเป็นปลาร้าตกตะกอนเพราะว่าเราไม่ได้ใส่อะไรที่มันให้เป็นข้นเหนียวเพราะมีความรู้สึกว่าธรรมชาติของปลาร้ามันต้องแยกชั้นอันนี้ก็จะไปค่อนนะเราเขย่าแล้วนะ
ทำไมฮะ ข้อนเดียวเนี่ยเห็นปะ
คือครึ่งหรือค่อนแค่นี้แค่
นี่
อ๋อค้อน
นี้แค่นี้ ค่อนแค่เนี้ยพอใส่ปลาร้าลงปุ๊บมะนาว 3-4 ลูก แล้วก็คนจบพี่พีท
เนี่ยโคตรง่ายปลาร้าน้ำปลาร้าเขาหอมแล้วก็ตัวน้ำยำแบบกลิ่นมาแบบ
ให้ อ่ะพี่พีทชิมก่อน
ที่ร้านชัดเจนรสชาตินะครับเหมือนที่เราเดินทางไปพัทยาเป๊ะเลยที่จริงใครทำก็อร่อยเพราะว่าของเขามันทำมาดีอยู่แล้ว
ปกติไปพัทยาต้องแบบ
แค่นี้เลยจะบอกว่าทีนี้พี่พีทจะกินยำอะไรยำคอหมู
ได้เลยครับเอามาเลยเฮ้ย
ยำ นี่จริงๆคอหมูกับสามชั้นนี่เอามาให้
หมูกรอบว่ะ
ลองชิม
มาลอง
พี่พีชกินเผ็ดน่ะ
อร่อยเหอะ
คือจะบอกว่า
ไม่ที่อาฟเตอร์ยำไม่ได้เผ็ดอย่างนี้
ใช่คือจะบอกว่าใครชอบเผ็ดใส่เผ็ดเยอะได้เลยคืออร่อยสำหรับพี่พีชถูกไหม
ใช่
แต่ไม่อร่อยสำหรับแต่ง
ทำไมอ่ะ
เผ็ด
อ๋อ
แต่งไม่กินเผ็ดไงแต่มันโอเคกับเฉพาะบุคคล
ใช่ใช่
อ่ะทีนี้ของน้องเจนน้องเจนรสการน้ำยำ2 ทัพพี คนให้มันเข้ากันลูกแล้วเดี๋ยวชิมก่อนว่ามันได้ไม่ได้อันนี้ทำกับข้าวเป็นไหมเนี่ยถามจริง
เอาเนี้ยเลย
อันนี้เลยนะ
ใช่จะกินแล้ว
อ่ะ นางกินรสอัพยำจริงๆ
แต่จริงๆแล้วน่ะถ้ากันเปลืองมันก็มีวิธีอยู่นะ เนี่ยมันก็ไปลวกอะไรมาใส่เพิ่ม เพราะน้ำยังเหลืออีกบานเลย
อันนี้คือทำแบบอัตราส่วนหน้าร้านไง
อันนี้คืออัตราส่วนหน้าร้านใช่แต่ว่าจริงๆมันใส่เครื่องได้เยอะกว่านี้เยอะเลย
ใช่ แต่ว่า ถ้าแบบอัตราส่วนที่บ้านอ่ะทัพพีเดียวจบอ่ะเจมลองชิมเอายกจานให้เจมว่า
อืม
ได้หรือไม่ได้เจม
อ่ะลอง
แต่ทีเนี้ยเดี๋ยวขออนุญาตอัตราส่วน เล็กๆนะทัพพีเดียว กินคนเดียวแบ๊วๆ จะไม่ใส่หอมจะใส่กระเทียม ตามแบบขี้เกียจนะ
ใส่ลงไป
อันนี้แบบลวก
อ่ะน้ำยำกระเทียมอันเนี้ยจานเดียวใส่จานเล็กอ่ะลองชิมดูเอาเป็นไงพี่พีทพอกระเทียม
เนี่ย
อร่อยอ่ะ อร่อยทุกอัน
เห็นไหมพอกระเทียมก็จะอีกแบบหนึ่งพี่พีท
กินกระเทียมด้วยอ่ะ มันหอมกระเทียม
ใช่ กลิ่นกระเทียมเขาจะ
หอมมาก
กลิ่นกระเทียมเขาจะกระโดดขึ้นมา
เอาไม่ล้าเป็นไง
ไม่ล้าเป็นไงง่ายๆพี่
คือพักผ่อนเยอะๆนะครับผม
ไม่ล้า
อันนี้เอาแบบหนัก
เอาแบบหนักทีนี้ขี้เกียจบีบแล้วพี่ ขี้เกียจบีบแล้ว
อันนี้เราเสร็จแล้วนะเราเสร็จแล้ว
ใช่พี่เอามาเลยตวงเลย ตอนพี่พีชไม่รู้รสชาติไหนพี่พีชจะเติมอะไรไหม ลองดูนะอันนี้จะเปรี้ยวหน่อยนะ เผ็ดด้วย
หอมมาก
คุณดูไม่กิน
แบบไม่กินเผ็ด
ไม่กินเผ็ดเจ้าหน้าที่เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดนิดนึงล้างนิดนึงเดี๋ยวไปล้าง ไม่กินเผ็ดเลย ไม่เผ็ด
เอาเป็นแบบ
เด็กน้อย
เด็กน้อยก็กินได้
เด็กน้อยก็กินได้
งั้นทำไปก่อนครับผม
ไม่ต้องใส่พริก
อันนี้คือ2ช้อนเหมือนกัน
2ช้อนเด็กไม่ชอบเปรี้ยว มะนาวนิดเดียวพอ พี่นี่คือเด็ก อันนี้ใส่จานนี้ของเด็กนะไม่มีผักนะเด็กกินกระเทียมเจียวไหม
เดี๋ยวให้เจนไปเรียกลูกมาเดี๋ยวมาลองชิมดูขนาดลูกผมกินน้ำจิ้มผมเขาจะบอกไม่อร่อยเลย
ขอจานเล็กๆหนึ่งจานหน่อยมาแล้วสวัสดีลูกสวัสดีครับจงอร่อยหนูไม่กินเผ็ดกันใช่ไหม
อันนี้ไม่กินเผ็ด
ไม่กินเผ็ดอันนี้
มาลองกินดูลูก
ปีนมาเลยลูกเอาช้อนให้ช้อนคนละอัน
ช้อน
กลางมีช้อนกลาง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อยากกินอะไรตักชิม
หน้าตาเริ่มแบบไปแล้วว่ะ เฮ้ยยิ้มแล้วว่ะ
เด็กไม่โกหกครับตื่นเต้นก่อนคนอื่นก็แล้วเนี่ย
มีสัก2,000เกม PlayStation ลูกหรือว่าอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยนะเดี๋ยวเติมอะไรนะ อะไรอะไร
ผมไม่รู้ว่าเป็นไงแต่ว่าอร่อย
พอใจอ่ะพอใจรู้สึกไง
อร่อยค่ะ
มันรสชาติเป็นไงความรู้สึกพอใจรู้สึกยังไง
รู้สึกแบบเปรี้ยวๆเค็ม
ๆนี่แล้วพอกินกับคู่กับคอหมูที่หนูกินแล้วเป็นไง
ก็อร่อยค่ะ
คอหมูก็อร่อย โอ้เป็นไงฮะเด็กไม่โกหก
เหงื่อไม่แตกแล้วว่ะ
อันนี้ครับสูตรเด็กกินได้ครับยืนยันจากลูกผม2คนแต่ผมไม่รู้ว่าเด็กคนอื่นยังไงนะแต่ลูกผมชอบว่ะ
เอาไปกินไหมคะกินไหม
เอาไปกินไหมเอา เดี๋ยวถือเข้าไปข้างในถือเข้าไปข้างใน
ขอบคุณนะลูก
ขอบคุณมากเลยลูกไป
thank you นะเติมเดี๋ยวเติมเงินให้นะเติมเงินให้นะ ชอบที่น้องบอกว่าอร่อยแต่ผมไม่รู้ว่ามันอธิบายยังไงแต่มันอร่อยอ่ะ
เอามาอร่อยใช่
มันอร่อยน้องเขาอธิบาย
คืออธิบายไม่รู้คือถ้าคนไปกินอาฟเตอร์ยำที่พัทยาที่ร้านนะฮะทำไมร้านเขาถึงคนเยอะไม่ว่าจะเป็นของสดแล้วก็ตัวน้ำยำเขาอร่อยเหตุผลที่ทำให้อาฟเตอร์ยำเนี่ยจะทำอะไรก็มีกระแสเสมอวันนี้เขาออกมาทำแบบนี้นะทั้งเป็นน้ำยำของตัวเองและน้ำปลาร้าของตัวเองบอกเลยว่าตอนนี้มายำที่บ้านได้แล้วแล้วมันอร่อยเดี๋ยวผมจะให้ทำจานให้ผมจานหนึ่งจานยักษ์จานหนึ่ง
ได้เดี๋ยวใส่ให้ทุกอย่างเลย
ได้ครับเดี๋ยวเราจัดจานยักษ์
จัดจานยักษ์
ไปฮะเอาทั้งหมดได้เลย
เดี๋ยวเนี่ยจานไม่ได้ยักษ์ธรรมดาพี่พี
ยักษ์
ไปนะคะ
บอกเลยผมก็ไม่เคยทำจานยำยักษ์ขนาดนี้นะฮะแล้วก็ทาง After ยำก็ไม่เคยยำยักษ์ขนาดนี้เหมือนกันนะฮะ
ไม่เคยทำ ฝากเลยละกัน
ฝากเลยพี่
ฝากเพจ After ยำ
แล้วเอาดีเอาเลยต้องสั่งผ่านเพจใช่ไหม
หรือ ผ่านเพจแต่ว่าเดี๋ยวจะไลฟ์สดขายวันไหนเดี๋ยวจะบอกอีกทีอัปเดต
บอกในเพจ
ใช่แล้วก็หรือไม่ก็ LINE @afteryam shop วันไหนขายไม่รู้
นะ อ่ะ
อ้าว
ก็บอกในเพจ
บอกในเพจนะ
เดี๋ยวบอกในเพจเขาไปตาม
เดี๋ยวบอกใน
ไปตาม
ที่เพจ After
เพจไว้เลยเพราะรอบ
ในเพจ
ยำ
นี้หมดแล้วจริงๆ แล้วถามว่าหมดแล้วมารีวิวทำไมมาให้ทำให้กินเฉยๆอะไรน้ำยำ
เอ้ย After ยำหมดเหรอ เหรอไอ้นี่เหลือบานเลยเหลือบานเลยไปซื้อด้วยนะฮะไปซื้อกันนะยี่ผมเหลือเยอะมาก เหรอ
มันเลิศ มันก็จริงๆอยากจะบอกว่า After ยำวันนี้เมื่อก่อนเราไม่เคยบอกตัวเองว่าเราอะอร่อยแต่วันนี้ After ยำมั่นใจแล้วว่า After ยำใครทำก็อร่อยเพราะแต่ไม่ได้ทำพวกคุณต่างหาก
ก็อร่อย เดี๋ยวเอางี้ถึงเวลาที่ผมจะต้องไปกินกันแล้วเดี๋ยวค่อยไปนั่งคุยแล้วกินกันดีกว่าไปฮะมาเดี๋ยวนี้เราให้พี่แต่งนะฮะ เขาต้องเดินทางกลับเพราะว่าเดี๋ยวติดล็อกดาวน์นะก็เดี๋ยวให้พี่แต่งเดินทางกลับนะครับจะกลับ ยัง
เขาจะกลับแล้ว
เอากลับด้วยไหม
อยากได้อะไม่อยากมองกล้องอยากมองใต้กล้องอะ
ไอ้
iPhone 13 สีฟ้าอีกเยอะสุดอยากได้มากเลยอะ เดี๋ยวจะกลับแล้ววันนี้ขอบคุณพี่พีท้มากเลย
โอ ขอบคุณนะฮะน้ำยำของอาร์ตยำนะครับใครทำก็อร่อยนะครับก็ซื้อได้นี่ขวดนี้นะฮะ
อ่ะ ฝากเลยขวดนี้เลย
149 บาท
ขวดนี้ 119บาทส่วนปลาร้า
แล้วก็ขวดน้ำปลาร้า
89 บาทปลาร้าขออนุญาตปลาร้าแยกชั้นต้องเขย่าก่อนเนาะอะไรอย่างนี้ขอบคุณนะคะยังไงฝากด้วยนะน้ำยำน้ำปลาร้าตรา
แต่ว่า เป็นปลาร้ายักษ์ชั้น ฝากด้วยฝากด้วย
After ยำนะคะ After ยำใครทำก็อร่อยค่ะขอบคุณค่ะวันนี้ขออนุญาตพี่พีไปก่อน
ไปครับโอ้โห สวัสดีครับ
Take care enjoy ทีมงานทุกคน enjoy นะคะ
นะครับผม
iPhone 13 สีฟ้า 1 เทจัดไป
ไอบี มไป ไปฮะ ก็อร่อยจริงนะทำไมของเขามองอลังการนะทำไมน้ำจิ้มพีชอีทแหลกมันยังไงวะ มันฟินตรงที่มันเป็น After ยำด้วยไง
อ้าวพี่จ่ายไม่อยู่
ไม่อยู่ไม่เป็นไรถ้าเขา
ยังไม่กลับ
เอามันกลับไปอีกอ่ะเดี๋ยวเคอร์ฟิว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะกู13นะ
มา
ไม่แล้ว
เอา
หยิบขนมติด
เอาขนมติดมือด้วยวะ
แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะพอดีกำลังจะกลับแล้วก็ กลับรอบที่3จะบอกว่าอันนี้ อีกกล้องหนึ่งเป็นช่องของแต่งซึ่งยังไม่มีชื่อช่องไม่มีอะไรเลย
อ๋อ อ๋อนี่ห้องอ๋อพี่แต่ง
ใช่พี่พีทฝากช่องพี่พีทกับช่องแต่งได้นะฝากได้เลยนะ
ฝากได้ไหมฮะ
ใช่ประชาสัมพันธ์อยากให้ช่องเราปังยังไงเราฝากช่องนี้ได้เลยนะ
ฝากก็ฝากพีทอีทแหลกทางช่องพี่แต่งด้วยนะครับฝากมากดติดตามผมด้วยนะครับ
เดี๋ยวเอ็นดูไม่เป็นไรไม่เป็นไร เนาะเดี๋ยวให้คนที่ช่องเรากดติดตามนะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ช่องแต่งเนี่ย
ครับ
ถามว่าเขา
เปิดยังตอนนี้
ยังไม่เปิดยังไม่มีชื่อ <laughs> เดี๋ยวไม่รู้ชื่อช่องอะไรเดี๋ยวไปคิด
เออมะพร้าวแก้วเอาไปด้วยจริงๆเหรอ
เอาแล้วชอบ
ติด
อร่อยพี่เป็นคนชอบมะพร้าวแก้วไปแล้วฝากพี่พีทขอบคุณมาก
ดี มะพร้าวแก้วนี่ไลฟ์ในเพจของพี่พีทเร็วๆนี้
เป็นไร ล่าสุดจะมีเพจขายของ
อีกหน่อยจะมีที่เพจพีทอีทเด็ดนั่นแหละ
เด็ดเดี๋ยวเด็กนะ
เด็ดดอเด็กเหมือนเด็ดอ่ะ
ไปก่อนนะคะ
ไปด้วยครับ
iPhone 13เนี่ยตากล้องพี่เนี่ยต้องได้ ฉันไปจริงแล้วรอบนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลำลาลำลา
ไปแล้วพี่แต่สวัสดีครับ ฝากด้วยฮะ ฝากครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะแล้วก็ฝากน้ำยำของอาฟเตอร์ยำด้วยแล้วกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาร้าหรือว่าน้ำยำนะครับก็เดี๋ยวผมขึ้นช่องทางติดต่อของ วิธีการสั่งซื้ออะไรของอาฟเตอร์ยำไว้ให้แล้วกันนะครับก็น้ำยำอาฟเตอร์ยำนะครับกับน้ำปลาร้าใครทำก็อร่อยเนาะนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ไม่สะดวกเอามาทำก็ไปกินที่ร้านได้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม